กำแพงเมืองจีนที่เราเห็นในปัจจุบันทำให้หลายคนเข้าใจว่ามันคือกำแพงเส้นยาวเส้นเดียว สร้างขึ้นครั้งเดียวในอดีต แต่ในความเป็นจริง กำแพงเมืองจีนคือเศษเสี้ยวของกำแพงจำนวนมาก ที่ถูกสร้าง ต่อเติม หรือทิ้ง และสร้างใหม่ ตลอดเวลากว่า 2,000 ปี มันคือภาพสะท้อนของความกลัวศัตรู ความไม่มั่นคง และความพยายามของมนุษย์ในการควบคุมพรมแดน ก่อนจะมีคำว่าจีนอย่างที่เรารู้จัก แผ่นดินนี้เต็มไปด้วยรัฐเล็กๆ ที่แข่งขันกันเอง ไม่มีอำนาจศูนย์กลาง ศัตรูไม่ได้มาจากภายนอกอย่างเดียว แต่ยังมาจากรัฐข้างเคียง การป้องกันตัวจึงเป็นเรื่องจำเป็น กำแพงในช่วงแรกไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นแนวป้องกันพื้นฐานของการอยู่รอด ในยุคจ้านกัว รัฐต่างๆ เริ่มสร้างกำแพงดิน เพื่อแบ่งเขตแดนและสกัดศัตรู กำแพงเหล่านี้สร้างอย่างเร่งรีบ ใช้แรงงานชาวบ้าน และวัสดุจากธรรมชาติใกล้ตัว แม้จะไม่แข็งแรงถาวร แต่มันแสดงให้เห็นว่ากำแพงกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองและการทหารแล้ว เมื่อจินสีฮ่องเต้รวมจีนเป็นหนึ่งเดียว ศัตรูภายในหมดไป แต่ศัตรูภายนอก โดยเฉพาะชนเผ่าเร่ร่อน กลายเป็นภัยหลัก พระองค์จึงสั่งให้รื้อ เชื่อม และต่อกำแพงเดิม ให้กลายเป็นแนวป้องกันเดียวกันทั้งจักรวรรดิ นี่คือครั้งแรกที่แนวคิดกำแพงของชาติเกิดขึ้น การสร้างกำแพงต้องใช้แรงงานจำนวนมหาศาล ผู้คนถูกเกณฑ์ออกจากครอบครัว ต้องทำงานหนักในสภาพอากาศโหดร้าย อาหารไม่เพียงพอ โรคภัยและอุบัติเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก กำแพงจึงไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่คือหลักฐานของความสูญเสียของผู้คนธรรมดา กำแพงเมืองจีนไม่เหมือนกันทุกแห่ง ในพื้นที่แห้งแล้งใช้ดินอัด ในพื้นที่ภูเขาใช้หิน บางช่วงสร้างตามสันเขาเพื่อใช้ธรรมชาติเป็นแนวป้องกัน สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาและการปรับตัวของคนในแต่ละยุค ในสมัยราชวงศ์ฮั่น จีนเริ่มติดต่อค้าขายกับโลกตะวันตก กำแพงจึงมีบทบาทใหม่ คือการปกป้องเส้นทางสายไหม ไม่ใช่แค่การป้องกันศัตรู แต่เพื่อคุ้มครองเศรษฐกิจ และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม หลังจากฮั่นล่มสลาย บางราชวงศ์ไม่ให้ความสำคัญกับกำแพง เพราะเชื่อในกองทัพเคลื่อนที่ หรือการทูตมากกว่า กำแพงหลายส่วนถูกทิ้งร้าง พังทลาย และถูกธรรมชาติกลืนกิน สะท้อนว่ากำแพงไม่ใช่คำตอบเสมอไป เมื่อจีนเผชิญภัยจากมองโกอีกครั้ง ราชวงศ์หมิงตัดสินใจลงทุนมหาศาล สร้างกำแพงใหม่ด้วยอิฐและหิน แข็งแรง ถาวร และเป็นระบบ นี่คือกำแพงที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของจีนในปัจจุบัน กำแพงหมิงไม่ใช่แค่ผนังยาว แต่เป็นระบบป้องกันครบวงจร มีป้อมยาม หอสังเกตการณ์ใช้ควันไฟและแสงไฟส่งสัญญาณ ทหารต้องใช้ชีวิตอยู่บนกำแพง ห่างไกลครอบครัวเป็นเวลานาน กำแพงเมืองจีนมีตำนานมากมาย เช่นเรื่องนางเมิ่งเจียง ที่สะท้อนความเจ็บปวดของผู้หญิง ซึ่งสูญเสียสามีจากการสร้างกำแพง ตำนานเหล่านี้ทำให้กำแพงไม่ใช่แค่หินและอิฐ แต่มีจิตวิญญาณของผู้คนอยู่ด้วย วันนี้กำแพงเมืองจีนกลายเป็นมรดกโลก เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน มันเตือนเราว่าทุกความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ ล้วนมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ